สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่พาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าอยู่ในบ้านนะครับ ว่าเขาเฮ็ดอิหยังกันแน่มื้อนี้นะครับ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปนะครับ ก็ยินดีปรีดานะครับ ดีใจประทับใจครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวป๊าดเฮ็ดหมูแดดเดียวนะครับ หนึ่งร้อยกิโลเพื่อเป็นซอยพี่น้อง ซอยทหารที่อยู่แนวหน้านะครับแนวมันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นเนาะนะครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ นี่แหละกิจกรรมดีๆ จากครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบางสัปดาห์ก่อนนะเพิ่นก็ไปแจกของเลยครับ อันเที่ยวนี้ก็คือเพิ่นไปเฮ็ดหมูแดดเดียวนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้คืออิ่มอุ่นท้องเนาะครับกับพี่น้องทหารเฮานะแล้วก็กิจกรรมดีๆ จากบอสโจนะครับสำนึกรักบ้านเกิดที่ฮับพี่น้องบ้านแพงครับพี่น้องตำบลแพงหรือพี่น้องที่อยากไปดูภาพยนตร์นะครับในวันที่เก้านะครับในวันที่เก้ามื้ออื่นคือวันที่แปดมีมินิคอนเสิร์ตเนาะนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันที่เก้าบอสโจก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งหนังนะครับไปขึ้นรถได้ที่หน้าอบตบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับสองพ่อลูกนี่เพิ่นบ่หยุดนิ่งหรอกเพิ่นมีแต่กิจกรรมดีๆสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็บอกถึงหนังจากหน่อยพี่น้องปาดอยากให้มันอยู่โดนๆคือ YouTube เนาะพี่น้องให้มันอยู่เรื่อยๆไปเนาะอันนี้คือกำลังกระเพื่อมไปหาพี่น้องทั้งภาคอื่นแล้วตอนนี้ไปแอบเบิ่งโรงหนังที่หาดใหญ่นะครับเต็มสองมือแล้วพี่น้องครับหาดใหญ่เด้คนละภาคคนละวัฒนธรรมกับเฮาเลยนะครับอีสานกับใต้นี่แต่ว่ามันก็ไหนไปถือตาต้องใจอย่างเพิ่นก็อาจจะบอกบอกต่อกันไปนะครับเพิ่นกำลังเข้าไปเบิ่งพี่น้องภาคอื่นนะครับพี่น้องบ้านเฮาอีสานเฮาก็บ่น้อยหน้าคือกันครับไปแอบเบิ่งลงนั่นลงนี่มันเบิ่งสามารถเบิ่งในแอปได้เนาะทุกมื้อนี่ครับก็โอ้ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เป็นกระบอกเสียงซอยกันนะครับตะโกนออกไปให้คนทั้งประเทศได้รู้จักหนังคายอ้อนะครับกอบขอบคุณอีกเทียนึงนะครับไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งจักอย่างเป็นอย่างครับอยู่ตารางบ้านเต็มไปหมดเลยตอนนี้ครับไปเบิ่งกันครับเขาก็มีเวลานะครับเตรียมสิ่งเตรียมของครับเป็นเดือนๆพุ่นละมีเวลาเยอะพอสมควรนะครับเป็นไงอาจารย์แบงค์แหมคือหลายก็จะเอาลงรถอีกทีนะฮะแม่ง ฮะ
ของเห็นไหมพี่นี่
อะไร
นั่นดิ
โอ้อีจะฟอหน่อยตี
แม่นไปเดี๋ยวไปเช่พัด
เออ ปาดอันนี้นี่พี่น้องนับเล่นๆเบิ้งครับนี่ ตัวละประมาณ อันนี้ตัวเท่าไหร่เป็นประมาณหมื่นหนึ่งบ่ อันนี้ตัวละเท่าไหร่ประมาณ อ่า อ่า นับเบิ้งครับพี่น้องจากตัว ปาด หลายอิลิครับนี่แหละเพื่อความสวยงาม ตอนนี้เขากำลัง อันนี้ยังพอเห็นความสะอาดครับไปประมาณนี้มันออกงานทุกมือเนาะพี่น้อง นะครับ เห็นแล้วเห็นชีพไปบอลแล้ว นี่เขากับว่าคลีนนิ่งนี่มันก็ออกมาประมาณจังสี่นะครับ
ขัดเงาพร้อมครับ
อ่าโอ้ขัดเงาวับเลย
โอ้โหขอโทษที่ข่อยบ้านนุ่มเอาตัวเดียวเครื่องมือ
สุดยอด
ตัวเดียว
ถ้ามันบ่หักโคโลเลยนี่ก็บ่ได้ส่งเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้มีช่างเบนซ์นะครับอาจารย์เบนซ์เราสอบเอง
สร้างจำเป็นสร้างจำเป็น
ได้อะไรจาก
อาจารย์เป็นเครื่องมือ
เอส พี อี นะครับจากพี่โก้
หลอดไหนวะหลอดนี้ป่ะเครื่องมือเนาะ
ตัวพักเป็นมาเนี่ย
สอบตั้งแต่เก้าโมงหอดบ่ายสอง
ตัวเดียวเนี่ย
<laughs> โอ้อันนี้คือคีนแล้วมันป่ะเนี่ยนี่ถ้าคีนแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ คีนแล้วจะเป็นแบบนี้อันนี้ตู้มอนิเตอร์ตู้ front fill นะครับเป็นตู้ active นะครับ อันนี้ก็คู่ละสามหมื่นพี่น้องโอ้ยอาญาเลย นะครับ เต็มไปเบิดเลย power อาจารย์สร้างก็เอาไป เช็คส่งเข้าบริษัท ทำความสะอาด ครับ ส่วน power ทับมาอยู่นี่พี่น้องอันนี้ที่เรียบร้อยเขาก็หยิบมากองไว้นี่ก่อนมากองไว้เก็บไว้ในห้อง เก็บห้องไว้อันนี้คืออะไร เครื่องมือต่างๆนะครับก็มาเบิกของในห้องนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นน็อตเป็นเอียงสิ แต่คือให้แม่เพื่อนเอาผ่าง่ายไปบ้านพุ่นเราอยู่นี่ให้มันเป็น เครื่องมือช่างนะครับเราก็เก็บสิ่งเก็บของ ประมาณนี้ นะครับบ่ได้เข้ามาไทยให้พี่น้องเบิ่งอีกเทียในนี่ นะครับนี่ ใบตัดหินเกียร์ ทุกอย่าง สุดยอดปีนี้เราทำเอง นะครับ เอาพนักงานมานอนมากินอยู่นี่รถ ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องเฮ็ดให้พร้อมที่สุด นะครับ เฮ็ดให้พร้อมที่สุด ไม่ต้องแบบไป สอบอยู่หน้างานเนาะจานเบี้ยนปีเนี่ย อ่าเฮ็ดให้พร้อม เพราะว่า ปีกีมานี่พนักงานกะ มีทั้งใหม่ทั้งเก่า นะครับแต่ก็ดีกว่าปีแรกที่นับหนึ่งใหม่คือ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะโอ้ยรุ่นกัน จักกี่ทันบ่ทันจักกี่ เฮ็ดได้บ่ได้พี่น้องแต่ว่าทูมือนี่ป้าดเก่งคัก นะครับ แต่ว่าเขาต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนอันดับแรก อันนี้ก็ตัวละสองพันกว่าพี่น้องนี่เมียนเบิด กูล่ะ เยอะมากนะครับ เฉพาะไฟ เฉพาะไฟสองวงนี่ก็ เอาไปไกลเขาซื้อไฟเบิดหลายบัดนี้วงละสองล้านกว่าติ สองวงห้าล้านเฉพาะไฟเนาะปาด เอาพี่น้องสนับสนุนอยู่ที่เขากันสู่บ่ถอยกันล่ะเนาะเบียนเนาะว่าจะมีงานเต็มปีทุกปีรถ เออ นี่ครับ คนอะไรอุปกรณ์จักว่าอย่างต่ออย่างพี่น้อง ป๊าด อ่อนซ้อน ไว้เสียงแหลมอยู่ในครัวเด้อ อยู่หมองหมองหุงข้าวนะเพิ่นเอามาส่งพี่เปียวส่งมาให้เพิ่นเอาส่งไปลงโดมพุ่นล่ะ
ไปเอาไปเอาเอาไปเงิน มารับที่ไอ้ที่วงเลย
<laughs> ไปไปเบิ่งทั้งพี่พี่น้องครับบัดนี้ นี่ก็ขอบคุณแม่หน่อยครับสร้างเสือไปแจก ที่เห็นเสียเขียวๆบอกครับที่อุ๋งอิงเยี่ยวไป ให้ทหารที่อยู่แนวหน้าที่เอาไปแจกทหารสีเขียวๆนะครับนั่นก็สั่งจากนี้นะครับขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณบอสโจซอนุชสั่งที่เห็นพี่น้องเห็นแดนเซอร์ใส่เต้นอยู่นั่นก็จากนี้นะครับ ที่เป็นเสียขะสีเสียสีเดียวสีล้วน หรือจะเป็นแขนสั่นแขนยาวสั่งได้ครับโทรหาไปเพื่อนได้เลยครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ เก้า สาม หก ห้าตอนนี้อู้ผ่าหลายครับพี่น้อง เต็มร้านเลย นะครับ คุณแม่อยู่พี่คุณนะ สวัสดีคุณแม่ครับผม
อ้าว
นี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชียร์ค่ะเชียร์เชียร์ขายเชียร์
กำลังว่าฮอดเสีย เสียทหาร อุงอิง
เชียร์ทหารยิงห้าร้อยตัวตัดให้ย่างด่วนเลย
อ่ะ ถ้าแบบนั้นน่ะตัวละจักบาท เซตเดียว
ตัวละ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทพร้อมสกรีน
พร้อมสกรีน
สกรีนว่าจังใดก็ได้
ส่งฟรีด้วย
อ่าเขียวแบบใดคือตอนหนึ่ง
สกรีนฟรี
นี่วันนี้บ่นี่บ่นี่บ่เนี่ยนี่เด้อเนาะ
อันอันนี้หัวเป็ดมันจะมีเขียวไอ้นี่อีก
เขียวก็นี่อีกเจ้
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเพียเขียวทหาร
เขียวทหารสร้างมาพิเศษ
อ่า นี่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 
นี่นี่นี่เขียวนี่
ผ่าทหารเลยพี่น้องครับ ใส่สบาย ไม่ร้อน
ค่ะเสื้อซับในทหาร
นะครับ ครับ
เพราะว่าจะกิน
พี่น้องอยากสั่งไปให้ทหารที่อยู่แนวหน้าก็ได้ร้อยตัวจักบาทสี่พันห้า
ร้อยตัวสี่พันห้า
ครับ
สกรีนฟรีส่งให้ฟรีฮอดหม่อง
นี่ นี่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 ดีครับ
เออนี่นี่ตัวอย่าง มีช่างเชาจัดให้
นี่เป็นแบบนี้
กินแบบนี้ค่ะซับใน
เอาแม่ถือไว้ดู นี่ แบบนี้ แขนสั้นก็ได้แขนยาวก็ได้ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันราคาเดียวกัน
หรือว่าจังไง อ่า ก็สกรีนกันไปที่ล่ะ
สกรีนหลังสกรีนหน้าสกรีนยังกับ
อยากสกรีนอย่างเราส่งไปให้พี่น้องทหารเขาก็ได้
แมนต้องใช้ทับไหน
หาร ทหารบ้านเขาประมาณ จะคนก็หาแสนก็คนตีสั่งจะหาแสนโตก็ได้พี่น้อง
นี่แหละ
นะครับ
แม่หน่อยเราออกแบบมาให้อย่างนั่นเลย
อ่า
ต้องการแบบนี้แบบนี้เลี้ยนหาผ้า
อ่า
ปกติผ้าในร้านก็บ่มีสีนี้ปานใด
เมน ก็คือเพิ่นเพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นพังเนาะเพิ่นก็ต้องใส่สีจังซี่
แล้วก็เวลานั้นได้เปลี่ยน
ครับ
ไปเปลี่ยนซับในฝนตกฝนอันนี้
ครับ เอาไปเบิ่งรถทั้งหลังต่อกันบ่เนี่ย
โอ้ยปันเปิดวงหมอลำขึ้นแล้ว
อ่า <laughs> อันนี้รถที่ยี่เอาไปบรรทุกเวทีที่ไปซื้อมาสองคันเมื่อนั้นครับ เฮ็ดสีเฮ็ดสัน เบ้าบุล่ะ ลอกคอกออกไหมครับลอกสี แหมเฮ็ดเดี๋ยวเราปิดเพลงได้ไหมยัง พี่บอล ปิดเพลงเองไปหนึ่ง เดี๋ยวพี่บอลปิดก็ได้ โอ้ตู้บลูทูธช้อช่างหมดเลยนะพี่น้องพุ่นล่ะ ลอกขัดสีออกไหม นะครับเฮ็ดสีมาอีกคันหนึ่งมีประกันสั้นหนึ่ง จะส่งอูประกันอยู่ครับ ลอกออก ปูสี รองพื้น พ่นสีเนียนจิ๊บเลยบัดนี้ นะครับ นี่ครับเฮ็ดเองอยู่บ้านรถบัสก็จอดอยู่หลังบ้านพี่พี่น้อง มีเงินมีทองก็อยากเฮ็ด บ่องจอดรถอยู่อั่น จังซี่ล่ะ รถหลายคันเลยตูนครับ ตูนมีหม่องจอด แต่ว่า ปีหนึงก็ได้มาจอดบ้าน ประมาณเดือนกว่าๆ นี่แหละอยู่บ้าน มีงานให้เฮ็ดทุกมื้อครับ สองคันนี้ก็จะเดินทางไปรับ พี่น้องมื้อมื้อแลงพี่บอลออกบ้านตอนไหน มื้อเช้ามันจักชั่วโมงฮอดพุ่น สามชั่วโมงฮอดมันบ่ เออบ่ถ้ามื้อเช้าค่อยออกกันบ่แต่เช้า เบิ่งต้องเดี๋ยวต้องต้องถามเพิ่นว่ารถยี่ออกจากบ้านแพงจากมุง
นั่นแหละครับ
อ่า
เพิ่นว่าสิออกจักโมงบ่รู้บ่แม่นออกเที่ยงบ่
เพราะว่าแจกตัวยังเที่ยงบ่แม่นว่าเบิ่งหนังเที่ยงนี่เขาต้องออกไป
เบิ่งหนังเที่ยงก็ต้องออกเก้าโมงแหล้ว
เออต้องออกจากบ้านแพงเก้าโมงสิแม่นบ่ก็ยังบ่รู้ว่าแบบใดเดี๋ยวค่อยโทรถามบอสโจกันแต่ว่าคันบ่มี อีหยังแล้วก็ ไปคืนนี้ก็ดีกันตื่นเช้าขึ้นก็รอเพิ่นรถ
ครับผม
เออเออ อีหยังเนี่ย
เฮ้ยอย่าสู้
ปะโถผลิตจะสูบสูบเองอ่ะ ปะโถ ดำว่าที เอามันเฮ็ดจังได เออ ปั๊บ แล้วมันเข้าไปอยู่ในนั้นติบ่เนี่ย
ไม่สั้นเหรอ
เออคือแน่นอนแต่ว่า
เอา
เอา สูบไปหลายคันว่ามันดี
ยังว่าเปลือง ว่าอีเช้าว่าอีเช้าอยู่แต่ว่าเราพูดมาหลายแล้ว
เออ ขายเครียดสั้นพี่น้องเพิ่นว่าทหารก็คือเพิ่นก็ต้องการที่กัน บุหรี่ที่เพิ่นส่งไปหลายอยู่เด้เนาะ นะครับ เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ พอกันคลิปหน้าอย่าลืมครับตอนนี้คายอ้อเขายังฉายทุกโรงภาพยนตร์ คือเก่าพี่น้องคันมีกระแสเพิ่นบ่เอาออกง่ายดอก คันมีคนเบิ่งอยู่เรื่อยๆคันเพิ่นขายได้เรื่อยๆครับ เอาฝากพี่น้องสนับสนุนกันครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ